เนี่ยค่ะ คือตลอด สี่ถึงห้า ปีมาเนี้ยนะคะ เราต้องกินยาตัวนี้อยู่ตลอดเวลาอาจจะมีบาง มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราคิดว่า เรา อาการดีขึ้นแล้ว เรา พอดีเราเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราเป็นซึมเศร้า เราก็เลยไม่ได้ไปเอายา คือไม่ได้หยุดยาตามหมอสั่ง คือหยุดเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าตัวเองดีแล้ว แต่พอหยุดแบบนั้นน่ะ มันยิ่งทวีเพิ่มขึ้นกว่าเดิม ยาตัวนี้เราต้องกินวันละ มันเป็นเซโรโทนินช่วยให้ สารเคมี มันเหมือนไปกระตุ้นเซโรโทนิน สารเคมีในสมองตัวหนึ่งนะคะ ให้หลั่ง ให้หลั่งให้แบบทำงานปกติ แต่มันก็ยังไม่ปกติอยู่ดีเหมือนแบบ เวลาเราเจอเรื่องเครียด เวลาเราเจอเรื่องอะไรที่แบบมันยุ่งยากใจอ่ะ มันจะเหมือนจะช่วยให้เราสงบ ซึ่งปกติเนี่ย คนปกติอ่ะเขาจะมีสารตัวนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าคนเป็นซึมเศร้าอ่ะ คือสารตัวเนี้ยใน ที่มันหลั่งออกมาจะน้อยมาก หรือแทบจะไม่มีเลย ก็เลยต้องกินยาเสริม ค่ะ แล้วก็ กินยาคลายเครียดก่อนนอน แล้วก็บางครั้ง ช่วงรักษาแรกๆ คือเราต้องกินยานอนหลับ ทุกวัน ตอนนั้นคือเหมือนแบบถ้าวันไหนไม่ได้กินยานอนหลับ ก็จะไม่หลับเลย แล้วพอไม่หลับ แล้วความรู้สึกของเราเหมือนแบบเราอยากดิ่งจากที่สูงๆ คือเราไม่ได้อยากตายนะ เราคิดว่ามันน่าจะ เบาสบายมากอะไรประมาณนั้น แล้วมันเคยมีหลายครั้งที่แบบ เราไม่คิดว่าคนอย่างเราจะทำ คือเวลาเราโกรธ เราโมโห เราน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย มันมีแบบ เราเหนื่อยกับ การใช้ชีวิตแล้ว เรามีแบบว่า บางทีก็อยากนอนหลับไปเลย บางทีก็อยาก เคยมีแบบ บางทีก็อยากตายๆไปเลย อะไรประมาณเนี้ย แต่ เราคิดถึงพ่อคิดถึงแม่เราอยู่ แค่นั้นเองเราเป็นห่วง เพราะว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมา สามสิบ กว่าปีเราเห็นพ่อแม่ ลำบากมาตลอด เราเคยคาดหวังกับตัวเองไว้มากว่าถ้าเราเรียนจบ เราจะทำให้พ่อแม่สบาย แต่เราทำไม่ได้ แล้วมันมีเรื่องเครียดหลายๆอย่าง เราก็เลยกลายเป็นโรคซึมเศร้า ค่ะ แล้วเราก็อยากให้ ทุกคน เข้าใจ ในตัว ของคนใกล้